สวัสดีครับ นะครับ นี่ก็คือผักหวานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูแกงผักหวานนะครับ วันนี้นะครับ ผักหวานที่เก็บมาจากสวนนะครับของโฮมสเตย์กาแฟกกอกนะครับ อันนี้เป็นผลิตผลของสวนนะครับของโฮมสเตย์กาแฟกกอก ซึ่งเมื่อเช้านี้นะครับคุณนิวกับสตังเขาก็ไปเก็บผักหวานมาแล้วก็จะมาทำเมนูแกงผักหวานนะครับ ทานเช้านี้กัน เดี๋ยวเราไปสอบถามนะครับ แม่ครัวของเราว่าขั้นตอนและวิธีการทำแกงผักหวานทำยังไง ไปดูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้หม้อหม้อตัวนี้ใส่อะไรครับ น้ำเขียว
ตอนนี้เราจะใช้เป็นน้ำยานางนะคะแล้วก็พริกนะคะ
ๆครับผม
ใครที่ชอบเป็นน้ำใสก็สามารถใช้เป็นน้ำใสได้เลยนะคะไม่ต้องใช้เป็นน้ำยานางก็ได้
อืม อ๋อครับผม อ๋ออันนี้เนื้ออะไรครับนี่
อันนี้จะเป็นเนื้อปลาบึกนะคะ
อ๋อ
นี่ตอนนี้เรากำลังรอ
แสดงว่าวันนี้ก็จะเป็นเมนูแกงผักหวานใส่ปลาบึก
แกงผักหวานใส่ ใช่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 นะคะ
โอ้โห ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตอนนี้น้ำกำลังเดือดแล้วนะคะ
อือ น้ำกำลังเดือดแล้วนะครับนี่
นี่เดือดแล้วเดือดแล้วนะคะ
เดือดแล้วนะครับ ก็จะเอา
นำปลาใส่ก่อนเลยนะคะอันดับแรกนะคะ
เอาเนื้อปลาใส่นะครับ
จะให้น้ำเดือดปุ๊บแล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ
อื มใส่ปลาลงไปเลยนะครับปลาลงไปเลยนะครับผมอืมครับปลาลงไปนะครับอืมการใส่ปลานี้เรายังไม่คนใช่ไหมครับ
ของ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 ไม่คนค่ะ ปล่อยให้เขาเดือดไปสักพักหนึ่งนะคะ
ไม่คน เดี๋ยวปล่อยให้ปล่อยให้น้ำเดือดนะครับเวลาเอาปลาลงนะครับคุณนิวเขาบอกว่าเราอย่าไปคนนะครับไม่คนนะครับให้เนื้อปลาสุกไปเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวก็กลับมาดูที่หวานอีกทีนึงนะครับผมตอนนี้ก็
อืม จะมาแต่งเด็ดเอาก้านแก่เขาออกไปนิดนึงนะคะตรงปลายๆที่เราเด็ดมาจากปลาเนาะ
โอ้ อันนี้ก็ เราลืมเก็บเนาะมันเลยว่ามีบางส่วนก็
ใช่
อาจจะ
แต่ก็เป็นยอดอ่อนๆทั้งหมดเลย
เก็บ ยอดอ่อนผักหวานสีทองเลยใช่ไหมน้องนิว
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าผักผักหวานป่า
อืม
อ่า หรือว่าคนคนในเมืองจะเรียกว่าผักหวานสีทองเนาะ
ของแท้เลยใช่ไหม อื ม
นี่นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีราคาเนาะ ผักหวานป่านี่แพงนะคะ ถ้าหาซื้อตามตลาดทั่วไปเนาะ
อือหือ โลนึงไม่ต่ำกว่าสองสามร้อยเนาะ
ใช่ใช่
ครับผมแต่กระจึงนึงนี่รู้สึกว่าจะหย่อมนึงนี่
อ่า ถ้ากองขนาดนี้นะคะ นี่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  อันนี้ประมาณห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเนาะ
ถ้าถ้าในตลาดเขาจะกองประมาณนี้นะคะ
อือหือ แสดงว่าหมดหมดกระมังนี่ก็น่าจะประมาณเกือบสามสี่ร้อยเนาะ
ไม่ถึงไม่ถึง
อืมมันได้มันได้เยอะอยู่นะ
ประมาณสองร้อยประมาณสองร้อย
มันได้สี่กองเหรอตรงนี้
อุ้ยได้ร้อยห้าสิบไม่ถึงสี่กองหรอก
ใช่ได้ประมาณสองร้อยสามร้อยบาทเนาะตีไว้ประมาณสองสามร้อยนะครับในกระมังนี้นะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วผักหวานนี้เขาจะปลูกกันเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
นี่
แต่นี่ก็เป็นผักหวานที่เกิดในสวนข้างบ้านเรานะครับ เป็นผักหวานป่านะครับ
นอนต่อไปนะคะพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะเติม
อืม ต่อไปแล้วก็ โอ้โห
ปลาร้าปลาร้าปลาร้า
น้ำเดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดแบบนี้ก็เติมน้ำปลาร้าลงไปเลยนะครับผม
เราจะใช้เป็นปลาร้าสำเร็จรูปอ่า
ยี่ห้ออะไรก็ ยี่ห้ออะไรก็หาซื้อได้นะครับผม
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนะคะ
แล้วแต่ชอบนะครับผมปลาร้านะครับผม
ใครสะดวกใช้เป็นแบบปลาร้าสดเลยก็ได้นะคะ
ครับปลาร้าต่อนก็ได้นะครับ ก็จะเพิ่มความนัวนะครับผม แต่นี่เราเป็นเพื่อความสะดวกก็เป็นปลาร้าสำเร็จรูปนะครับผม อาจจะมีเติมนะครับ เครื่องปรุงน้ำปลานะครับผม
อันนี้ก็มี ผงนัวสักหน่อยนะคะผงนัวสักหน่อึย
ผงนัวนิดน งนะครับผม ถ้าใครที่ไม่ชอบก็ไม่ไม่ใส่นะครับ นี่เนื้อปลาโอ้โห
เนื้อปลาเริ่มสุกแล้ว
ร้อนๆนะครับ ร้อนๆ
อื
นะครับร้อนๆเลยนะครับ
ม น
ก็เมนูแกงผักหวานใส่ปลาบึกนะครับผม
ี่
จากนั้นนะครับ ผักนี้จะรู้สึกว่า ผักหวานนี่รู้สึกว่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมครับน้องนิวครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เราทำเป็นขั้นตอนสุดท้าย
แล้วนี่ทำอะไรเหรอครับ เห็นแวบๆครับ
จิ้ม
ฮะโอ้ทำน้ำพริกเหรอครับผม
น้ำจิ้มปลา
อืม
โอ้โหทำน้ำพริกจิ้มกับปลานะครับ
น้ำจิ้ม
นี่โดยเชฟจุหมงนะครับผม นี่นะครับอืมสตังเป็นคนที่ไปหาผักหวานมาเนาะส่วนพี่หมงก็มานะครับ มาแปรรูปนะครับ แปรรูปนะครับผม วันนี้ก็กินเสร็จเราก็จะช่วยช่วยกันนะครับทำความสะอาดบ้านเนาะวันนี้เนาะนี่เมนูแกงผักหวานนะครับผมครับผมช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาดนะครับผักหวาน
ส่วนที่ว่าจะได้ลงไปโรงงานตอนนี้ สั่งงานให้ลูกน้องจัดการแล้วเนาะแล้วตอนนี้ปลาได้ที่
ครับตอน ปลาได้ที่แล้วนะครับน้ำเดือดแล้วก็เราก็จะเริ่มเอาอะไรนะครับ
ใช่ ผักหวานค่ะ
ผักหวานนะครับ ผักหวานผักหวานนี่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม
ใช่ สรุป ใช่ใช่เราจะไม่ให้เขาสุกมากเอาแบบสลบนิด
นี่ครับ หนึ่งสอง
ๆ
ฟึบนี่นะครับผม
นี่ ลงหม้อไปเล
ลงไปแล้วนะครับผม
ย
ไปแล้ว
นี่
แกงผักหวานนะครับอุ้ยน่ากินมากเลยนะนี่นะครับผมแกงผักหวานนะครับ
หวานสดๆเลยนะคะผักหวาน
โอ้โห กลิ่นหอมมากเลยนะครับอยากมีระบบส่งกลิ่นผ่านโทรศัพท์ไปเลยนะครับผมต่อไปนี้ต้องบอกให้โทรศัพท์นะครับทำระบบส่งกลิ่นไปด้วยนะครับเนาะทั้งดูภาพและรับกลิ่นไปด้วยนะครับมีเสียงแล้วมีเสียงมีภาพแต่ขาดกลิ่นนะครับตอนนี้แต่หอมมากเลยนะครับผักหวานหอมมากเลยนะครับโอ้โหดูเนื้อปลานะครับอือตัดกับน้ำยะนางนะครับผมสุดยอดมากเลยนะครับอื
อืม อืม
อปลาบึกนะครับสุดยอดมากนะครับเมนูแกงผักหวานใส่ปลาบึกนะครับผมเป็นของที่หากินค่อนข้างยากนะครับเนาะผักหวานที่จริงผักหวานป่านี่มันออกปีละหนึ่งครั้งนะครับผมปีละครั้งเลยนะครับผม
โอเค
โอเคได้แล้วนะครับก็ปิดแก๊สนะครับ
เรา เราแค่เอาให้เขาสลบนิดนึงนะคะ
ไม่นานไม่นานเพราะว่ามันจะ
ใช่ผักหวานมันจะมีรสชาติหวานอร่อย
โอ้โหนะครับโอ้โหยกไปเลยนะครับนี่
จะไม่ให้สุกมาก อื
นี่นะครับผม อือหือไหน
อืมครับผม
ไปนู่นก่อนลูก อือหือ
นี่นะคะ เมนูแกงผักหวานเราจะมาใส่หม้อเก็บความร้อนของเรากัน
อืม
ร้อนร้อนกินร้อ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 น
โอ้โห อืม อือหือเอาไป ปุ๊บอือหือ ตักออกจากหม้อเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห นี่นะครับเนื้อปลาออกจากหม้อร้อนๆเลยนะครับเนาะ จากหม้อร้อนๆเลยนะครับ น่าทานมากเลยครับท่านผู้ชมครับ เมนูแกงผักหวานใส่ปลาบึกทำง่ายๆนะครับ
ปลาชิ้นโต
ทำไม่ยากเลยนะครับผมแป๊บเดียวได้กินแล้วนะครับนี่
ๆไม่เกินห้านาทีนะคะ
นี่นะครับ
แค่ปลาเราสุกปุ๊บก็ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ
นี่นะครับนี่ เทเลย
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต
ขออนุญาตเทเลยนะครับ
อื
อือหื
ม
อโอ้โหได้หนึ่งหม้อนี้ก็พอดี นะครับ น่าทานมากเลยนะครับ น่าทานมากเลยเกลี้ยงหม้อพอดีเลยนะครับเหมือนกะไว้พอดีเลยเนาะ
บ่ให้เหลือบ่ให้เหลือ
เดี๋ยวเรามาทานนะครับเมนูแกงผักหวานนะครับ สูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับเพราะว่ามีอะไรนะป่ายกไปเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าเรามีน้ำยะนางแล้วก็มีปลาบึก้
ข นๆ
เข้มข้นเลยนะครับไปเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับโอ้โหข้าวเหนียวก็มาพอดีเลยนะครับผม
ใช่
ข้าวเหนียวก็มาพอดีเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะครับนี่ ยายอ้วนมาพอดีสวัสดีครับยายอ้วนโอ้โห
ทอด
น่าทานไหมครับยายอ้วน โอ้โหเมนูวันนี้ของเรานะครับมีทอดปลาน้ำโขง นะครับแล้วก็ปลา
อันนั้นไปแกะอันนั้นไปแกะใส่ถุงลูก
นิลนะครับมีน้ำจิ้มจาก เชฟจุหมงนะครับแล้วก็มีแกงผักหวานใส่ปลาบึกเคยกินไหมยายอ้วนไม่ค่อยได้กินใช่ไหมครับ โอ้โหยายอ้วนตะลึงเลยนะครับตะลึงเลยนะครับตะลึงเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทานข้าวพร้อมกันนะครับกับบรรยากาศโฮมสเตย์กาแฟกกอกนะครับทานข้าวด้วยกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้กับช่องกาแฟกกอกด้วยนะครับและช่องคุณกิกาแฟกกอกนะครับผม เมนูวันนี้น่าทานมากเลยมาครับมา